สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Biztalk ค่ะ รายการที่จะพาทุกๆคนเนี่ยนะคะ มาพูดคุยในทุกๆเรื่องราวข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจธุรกิจที่น่าสนใจนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณผู้ฟังอยู่กับแอน ชมพูนุช ภัทรขจี เช่นเคยนะคะ แน่นอนว่าเรามาเจอกันได้หลากหลายช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็นช่องทางวิทยุนะคะ ที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก วิทยุครอบครัวข่าว สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ เปิดวิทยุมาฟังเรื่องราวดีๆกันค่ะ หรือว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ที่ Facebook Fanpage สทร เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก วิทยุครอบครัวข่าว Facebook Fanpage Biztalk นะคะ รวมไปถึงเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท biztalk news ดอท คอม ค่ะก็จะมีคอนเทนต์เนื้อหามากมายนะคะ มาให้ได้ติดตามกันสำหรับสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าตลอดทั้งช่วงที่ผ่านมานะคะ เป็นสัปดาห์ที่มีความตึงเครียดทางด้านข่าวสารมากมาย ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารในเรื่องของสถานการณ์ตามพื้นที่แนวชายแดนระหว่างไทยกัมพูชานะคะ ที่ทุกคนเนี่ยกำลังจับตาแล้วก็ติดตามกันอยู่อย่างใกล้ชิดนะคะ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยสถานการณ์ก็ยังไม่ได้สงบเรียบร้อยดี ขณะเดียวกันนะคะ สถานการณ์ทางด้านภาษีสหรัฐอเมริกานะคะ ที่จะต้องลุ้นกันว่าเส้นตายวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ ไทยจะสามารถเจรจาขอลดภาษีจากสหรัฐได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็เชื่อว่าหลายๆคนก็กำลังลุ้นกันอยู่นะคะ เช้านี้มีรายงานออกมาจากทางสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะคะ บอกว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้ติดต่อหาทางผู้นำของไทยแล้วก็กัมพูชานะคะ เพื่อเรียกร้องให้ยุติการสู้รบที่ปะทุขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็ออกมาเตือนนะคะว่าถ้ายังไม่หยุดเนี่ยก็จะไม่ทำข้อตกลงการค้ากับทั้งสองประเทศค่ะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะ ในการที่จะเจรจาภาษีกับสหรัฐด้วยแล้วก็ยังเป็นช่วงที่มีสถานการณ์ในพื้นที่ตามแนวชายแดนถือว่าเป็นอะไรที่ challenge มากๆนะคะ ท้าทายมากๆสำหรับความสามารถของรัฐบาลในบ้านเรานะคะ ที่จะไปเจรจาแล้วก็ตัดสินใจอะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศไทยให้มากที่สุดค่ะ แต่ว่าในเวลานี้นะคะ แอนอยากจะชวนคุณผู้ฟังมาพักเรื่องราวที่ตึงเครียดนะคะ แล้วก็มาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจกันสักนิดหนึ่ง เป็นธุรกิจการท่องเที่ยวชมวาฬบรูด้าในพื้นที่อ่าวตัวกอนะคะ ซึ่ง หลายๆคนเนี่ยก็รู้แล้ว แล้วก็เคยไปสัมผัสประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้มาแล้วนะคะ ช่วงฤดูฝนแบบนี้เป็นช่วงฤดูกาลที่เหมาะกับการนั่งเรือชมวาฬบรูด้าค่ะ ที่ผ่านมานะคะ แอนไปทุกปีเลย แล้วก็เจอน้องวาฬทุกๆปีนะคะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีหลายเสียงสะท้อนออกมานะคะ ว่าวาฬบรูด้าเนี่ยอาจจะย้ายถิ่นฐานไปตามแหล่งอาหารนะคะ หรือว่ามีจำนวนที่น้อยลงไปจากพื้นที่เดิมนะคะ หมายถึงว่าปกติเนี่ยเขาจะอยู่ตรงอ่าวโตกอใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยแหล่งอาหารมันอาจจะเปลี่ยนไป พื้นที่ที่เป็นแหล่งอาหารของอ่าวโตกออาจจะน้อยลง แล้วก็ทำให้วาฬเนี่ยอพยพไปหาแหล่งอาหารอื่นๆนอกพื้นที่ตรงนี้ นั่นส่งผลให้การทำธุรกิจชมวาฬบรูด้านะคะ อาจจะทำได้ยากมากขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้แอนอยากจะชวนคุณผู้ฟังค่ะไปพูดคุยกับพี่ปุ๋ยนะคะ คุณปริญญาผดุงถิ่น ผู้ประกอบการเรือท่องเที่ยวชมวาฬนะคะ Bangkok Whale Watching นั่นเองนะคะ มาสะท้อนให้เราได้เห็นว่าสถานการณ์การท่องเที่ยวชมวาฬบรูด้าที่อ่าวตะกอณเวลานี้เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปคุยกับพี่ปุ๋ยพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็คือดูวาฬเนี่ยมันก็เป็นที่รู้กันว่าหน้าฝนน่ะดีกว่า แต่คนได้เข้าใจว่าหน้าหนาว หน้าหนาวอ่ะมันเหมาะสำหรับนั่งเรือเล่นอากาศอ่ะมันดีมันเย็น แต่มันก็ไม่เหมาะสำหรับดูวาฬเพราะว่าคลื่นมันก็จะแรงไป แต่ดูวาฬเนี่ยหน้าหน้าฝนคือเหยื่อมันเยอะ วาฬก็จะเข้ามาหากินในส่วนเนี้ย จะเห็นข่าวที่ว่าช่วงหน้าหน้าหนาวต้นปีเงี้ยมันจะไปอ้าปากอยู่แถวสุราษฎร์ชุมพรนะเนี่ยพวกเดียวกัน พอหน้าพอหน้าฝนเป็นเข้ามา
ค่ะแล้วถ้าเราประเมินปีนี้เนี่ยสถานการณ์มันเป็นยังไงบ้างคะมันแบบ วาฬมันเยอะขึ้นไหมน้อยลงหรือเปล่า
คือ ผมก็มองว่ามันยากขึ้นทุกวันนะการทำทัวร์ดูวาฬนะแล้วก็มีการคุยกับลุงกัปตันอย่างเงี้ย เขาก็จะเหมือนกับรำลึกความความหลังแสนหวานว่าสมัยก่อนทำไมมันง่ายจังเลย วาฬนะนะเดี๋ยวนี้มันมันมัน ยากขึ้นสำหรับกัปตันเรือด้วยอ่ะ ใช่ไหมก็เลย ผมก็ไม่อยากตัดสินมากเพราะว่าเราคนเดียวเราจะพูดอะไรมากไม่ได้แต่ว่า ก็ว่าตามไปฮะมันมันจะเหงาเหงาก็ตามนั้น
คือมันอาจจะเจอแต่มันอาจจะเจอยากขึ้น
คือพอเจอก็เจอไม่เจอก็ไม่เจออย่างปีเนี้ยผมไม่เจอมาสองทีแล้วนะซึ่งมันเป็นเป็นอัตราส่วนที่มากเกินไปหน่อยปกติมันจะ เจอมากกว่าไม่เจอ จะไม่นานๆจะไม่เจอไอ้เขาเนี่ยมันปีนี้เริ่มมาไม่ค่อยดีเลย ฮะ
ค่ะคิดว่ามันน่าจะมีเหตุผลมาจากอะไรบ้างอะคะที่แบบมันเจอได้ยากขึ้น
พูดยากนะพูดไปมันก็เป็นเรื่องแบบในมุมมองส่วนตัวก็คือ มันอาจจะเป็นเรื่องเหยื่อของมันหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็เคลื่อนย้ายตามเหยื่อครับแต่เรือเรือเราเนี่ยเราก็เล่นอยู่แค่ นึกออกไหม
ค่ะ
จากบางตะบูนออกไปเต็มที่ก็ เลี้ยวขวาไปทางเพชรบุรีทางด้านใต้ หรือทางแถวที่เราไปวันนี้ก็คือวัดกระซ้าขาวหรือปากแม่น้ำท่าจีนแล้วก็รัศมีไม่เท่านี้เองฮะวาฬอาจจะข้ามไปอีกฟากหนึ่งหรือไปถึงบางแสนอย่างช่วงนี้มีข่าวบางไปอ้าที่บางแสน มันตามเหยื่อไปครับ
ค่ะ
นะมันก็เลยคุมยาก
ก็เท่ากับว่าเหมือนกับธรรมชาติของเขาใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
ตรงไหนมีปลาเยอะเขาก็ไปเยอะ
ผมคิดว่าเป็นเป็นเบสิกของของพวกสัตว์ที่อาศัยในธรรมชาติคือไปตามแหล่งอาหารครับ ไอ้ไอ้วาฬก็ไม่น่าต่างกันเพราะตอนนี้ที่ที่บางแสนที่รู้ก็คือ ปีแรกผมก็ไปมาตอนที่มันอ้าปากโหเหยื่อเหยื่อมหาศาลกว่าแถวนี้นะ ปลาเหยื่อนี่เต็มแบบแน่นเอียดแหละเทียบกันไม่ติดเลยอ่ะ
ก็แสดงว่าตอนนี้เนี่ย เหยื่อมันไปอยู่ฝั่งนู้นปลาก็เลยไปอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนี้เหยื่อน้อยปลาตัวเล็กตัวน้อยมันน้อยลง
ผมเข้า เข้าใจว่าอย่างนั้นเพราะว่าเราไม่เห็นพวกแพใหญ่ๆเลยเราเห็นว่า มีปลากระโดดขึ้นเรือบ้างแต่ว่าประเภทแพเป็นประเภทระยิบระยับ ซึ่งวาฬชอบว่าเงี้ยไม่เห็นเลยนะ ไม่เห็นเลยแม้แต่ครั้งเดียวในปีนี้
ในประสบการณ์เราค่ะเรามองว่าปรากฏการณ์แบบนี้มันสะท้อนให้เห็นอะไรได้บ้างคะ
ก็คือธรรมชาติไม่เหมือนเดิม พูดได้เท่านี้เองนะฮะก็คือมัน มันไม่มันไม่มันเหมือนจะดูสมบูรณ์อะอย่างนี้ว่าก็คืออย่างกรมทชเนี่ยเขาจะรายงานจำนวนวาฬ มันเหมือนเยอะขึ้นทุกปีอะแต่ว่าข้อสังเกตผมก็คือไอ้พวกวาฬเก่าๆที่เขาเคยเจออะซึ่งเขายังไม่ตัดชื่อมันออกจากรายชื่อเพราะว่าเขาไม่เจอซากมันว่ามันตายชัดเจนเงี้ย เพราะว่ามันทีมันอะไม่อยู่แล้วไง คือมัน ไอ้พวกวาฬที่วนเวียนเข้าเข้ามาให้ดูก็มีอยู่ไม่ <laughs> มีอยู่กลุ่ม ไม่ใช่ทั้งหมด
ส่วนใหญ่ก็จะเจอแบบตัวซ้ำๆ
ใช่มันไอ้รุ่นรุ่นเก่าๆมากๆนะไม่มีแล้วแต่ว่าชื่อมันยังอยู่ไงเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไอ้ส่วนเนี่ย มันเหมือนว่าจะมีเยอะขึ้นแต่มันไม่น่าจะเยอะขึ้น มันก็เลยเจอยากขึ้นไงใช่ป่ะเพราะว่าไอ้เก่าๆทำไมมันไปไหนอะพวกเก่าๆแต่ว่า ถ้ามันเยอะขึ้นจริงตัวเก่าก็ต้องอยู่ตัวใหม่ก็ต้องมี
ค่ะ
ไอ้นี่ก็จะมีแบบไล่หลังๆรุ่นรุ่น ที่ไม่นานมาก
เอาเป็นว่าตัวดังๆที่อยู่ในบริเวณแอเรียนี้ตอนนี้เป็นใครบ้าง
อ๋อ มีตัวที่แบบที่แบบเป็นขวัญใจช่างภาพที่สุดอะนะก็คือ แม่กัญญานะแม่กัญญาปีนี้ได้ข่าวว่ามีลูกอีกแล้ว ไอเนี่ยก็แก่แล้วนะก็มีลูกมาเยอะ ก็ตัวนี้แหละที่ว่า สำหรับผมนะ ปีแล้วไม่ได้เจอนะ แต่แต่ชอบที่สุดเพราะว่าเขาเป็นวาฬจอม action เวลาเขาจะอ้าปากเขาตีหางก่อน ไม่เหมือนคนอื่นตีให้น็อกเหยื่อปั๊บแล้วขึ้นอ้า
ค่ะ
ยิ่งมีลูกยิ่งแบบ เคยนักวิจัยเขาบอกว่าแม่กระยาเป็นวาฬที่อยู่ติดที่นานมากกว่าคนอื่นด้วยก็คือถ้าหากินตรงไหนก็จะวนเวียนนานหน่อย
อ๋อ
ผมก็ผมก็โฟกัสที่ตัวเนี้ยแหละแต่ตัวอื่นก็แล้วแต่ถ้าได้เจออะไรก็ได้
ค่ะ พี่ปุ๋ยคะคือตอนนี้เนี่ยธุรกิจท่องเที่ยวดูวาฬ เมื่อก่อนมันบูมมากตอนนี้เนี่ยธุรกิจเป็นยังไงบ้าง
ธุรกิจยังไงเหรอผมก็ ตัวผมเองก็มองมองเห็นจากการคุยกับลุงไต่ทั้งหลายเนี่ยนะก็เลยคิดว่าเอ้ย เราลดสเกลตัวเองแล้วผมเนี่ยลดสเกลตัวเองมาแบบไม่ ไม่เรียกว่าเป็นอาชีพอะเอามาเป็นงานอดิเรกแบบพอได้ตังค์บ้างแถมผมทำกับพี่พานุเนี่ย เราคุยกันแล้วว่าเราหารกันทุกอย่าง พร้อมจะได้กำไรน้อย ถ้าเวลาเจ๊งก็เจ๊งน้อยทำเพื่อความสนุกเพราะว่า ผมตัวผมเองผมนึกไม่ออกว่าวันไหนไม่ได้ปีไหนไม่ได้เห็นวาฬมันจะเป็นยังไงวะคือปีนี้จริงๆว่าจะไม่ทำแล้วนะ
ที่เราทำเพราะว่าใจรัก
ใช่ครับ ชอบมันเป็นสิ่งที่ดูไม่รู้เบื่อ
ค่ะ
การถ่ายวาฬนี่ยังไงก็สนุก
แต่ถ้าเกิดมองในมุมของธุรกิจคือมันจะไปต่อได้ไหม
มันก็คงได้แต่ว่า นั่นแหละแต่ถ้า
เหตุผลที่เราลดสเกลลง
คือเพราะผมคิดว่ามันลำบากไงผมคิดว่า ไม่งั้นผมจะต้องดันตัวเองเยอะมันเหนื่อย ถ้าผมจะทำจริงก็ทำได้หรอกถ้าจะทำแบบเอาจริงจังทำสเกลใหญ่ ยิง ad ไม่เลิกปั่นไม่เลิกแต่ผมไม่ทำผมไม่เกลียดแล้วผมเหนื่อยกับอย่างนั้น
แสดงว่าตอนนี้เนี่ยธุรกิจท่องเที่ยวดูวาฬในบ้านเรามันเยอะขึ้นหรือน้อยลง
เรือมันก็มีเท่าเท่าเดิมอะฮะมันก็อยู่ห้าหกลำอยู่อย่างเงี้ย คนเป็นยังไงผมไม่แน่ใจเพราะผมไม่ได้ไปตามดูคนอื่นนะนะ ผมว่ามัน มันไม่เหมือนแต่ก่อนที่มันคึกคักมากอะว่าเราเราผ่านช่วงที่เวลาที่ว่า อย่างปีหกห้าอย่างเงี้ย ผมมีคนจองแบบสิบสามวันรวดไม่มีวันหยุด มาแล้วน่ะ ปกติวาเนี่ยเขาดูเสาร์อาทิตย์ผมเนี่ยดูเสาร์อาทิตย์วันธรรมดายันข้ามมาเสาร์อาทิตย์อีกอะ มันเคยผ่านช่วงเวลาอย่างนั้นมาแล้วอะ
แล้วปีนี้อะ
ปีนี้ก็ คือเอาว่าตอนเนี้ยมันยังไม่ดีนักมันมีแห้วมีได้ มันยังแบบ ต้องดูอีกนิดนึงผมว่านะถ้าเกิด คือปีนี้ก็เห็นอยู่ว่าลมมันแรงปกติลมมันจะแรงแค่สัก พฤษภา พฤษภาเนี่ยก็แรงแล้วหลังมันก็เริ่มเบาแล้วไอ้นี่มันแรงจนถึงกรกฎาเงี้ยมันก็แปลกๆอยู่
คือมันก็เป็นไปตามธรรมชาติ
คือธรรมชาติแต่ละปีไม่เหมือนกันไงมันมีเขาไอ้พวกเอลนิโยลานิญาเงี้ยปีนี้เขาบอกว่ามันเป็นปีที่ปกติพอปกติปุ๊บลมแรง เราเคยผ่านปีที่แบบกรกฎานี่ แทบทั้งเดือน ทะเลเรียบเป็นกระจกเลยนะ แต่วันเนี้ยก็เห็นว่ามีเดิ่งมีโยกเยกให้เราแบบเวียนหัวอยู่
ค่ะในฐานะที่เราอยู่กับธุรกิจตรงนี้มายาวนานถึงจะเป็นงานธุรกิจหรือว่าเป็นงานอดิเรกก็ตามเนี่ย แต่ด้วยความที่เราอยู่กับการดูวาฬดูวาฬมายาวนานมากเนี่ยเรามองว่าทำยังไงให้การท่องเที่ยวดูวาฬหรือว่าท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เนี่ยมันไปต่อได้อย่างยั่งยืน
มันก็ต้อง ช่วยกันครับในบรรดาคนจัดนะก็คือ เท่าที่ทำได้เพราะว่า ที่ผมมองนะมันคือการช่วยกันทำมาหากินระหว่าง คนทำทัวร์กับกัปตันเรือโดยเฉพาะกัปตันเนี่ยเพราะเขาเนี่ย อาชีพจริงๆคนที่ขับเรือเนี่ยอย่างฝั่งเนี่ยผมก็ทำกับเรือวาฬสามลำเลยนะเรือเล็กเรือใหญ่ คนขับก็เป็นสามลุง <laughs> รุ่นไล่ๆกัน ซึ่งผมชอบนิสัยใจคอทั้งสามลุงแล้วผมก็คิดว่าอยากสนับสนุนก็คือการที่เราหาลูกค้าให้เขาเนี่ย มันก็เท่ากับผมได้ได้ทำงานอดิเรกที่มีประโยชน์คนอื่นอ่ะ อันเนี้ยถ้าเกิดมีคิดอย่างนี้หลายๆคนนะ คนที่ได้มากกว่าก็คือลุงไอ้เราจะได้เท่าไหร่ ก็ช่างมันเถอะเราเขาบอกแล้วผมมาเพื่อความ สนุกแบบ อย่างนั้น
ทำไมถึงเลือกที่จะจ้างเรือที่เป็นชาวบ้านในพื้นที่หรือว่าเป็นชาวประมงในพื้นที่แทนที่จะแบบเป็นเรือสปีดโบ๊ทสวยๆหรือว่าอะไร
คือเราเคยทำผ่านพวกนั้นมาหมดแล้วอะ การทำธุรกิจแบบสเกลใหญ่เรือหรูๆเนี่ยมันเหนื่อยครับเพราะว่า มันมีค่าเช่าเรือค้ำคอเราจะต้องดันตัวเองตลอดเวลาเลย มีแบบ มันนอนไม่หลับอ่ะมันเสียสุขภาพจิตมากนะฮะบางบางคืนผมนอนไม่หลับเลยแล้วเช้ามาก็ต้องออกเรือเลยด้วยความที่มันมันเป็นธุรกิจเต็มตัวมันมีการลงเงินเยอะมันเครียดนะ ผมคิดว่า วัยขนาดนี้แล้วนะ เพลาๆแล้วเพราะตอนที่บอกตอนแรกว่าจะไม่ทำแล้วด้วยซ้ำอาจทำก็ได้แต่ว่า ช่วยชาวบ้านดีกว่า แถวเนี้ย แถวเนี้ยคือจุดแข็งที่เนี่ยคือความคลาสสิกเพราะว่าจุดเริ่มต้นของดูวาฬอ่าวไทยตอนบนเนี่ยมันเริ่มที่นี่ที่บางตะบูนไม่ใช่ที่อื่นนะฮะเพราะฉะนั้น บอกว่าคนก็นิสัยดีเรือก็เก่งความคลาสสิก ผมชอบผมก็อยากสนับสนุน
ถ้ามีนักท่องเที่ยวมาเยอะๆคุณลุงที่เป็นไตเรือนี้เขาก็จะมีรายได้
แน่นอนฮะเพราะว่า ยิ่งออกเรือเยอะเขาได้เงินเยอะใช่ไหมฮะ เขามีลูกเรือด้วย และแถมแถวเนี้ย เราก็จะไปสั่งร้านอาหารสั่งทำอาหารกล่องให้กับลูกค้าเนี่ย ก็จะเป็นกระจายรายได้กันไปแถวเนี้ยแหละฮะ
ก็ช่วยให้คนในชุมชนมีรายได้เพิ่มด้วย
ใช่ครับเราลองถ้าเกิดไม่มีใครมาช่วยหาลูกค้าให้แกคงจะลำบากขึ้นนะฮะ มันก็ รายได้แกก็ต้องหดไป เอาก็แบบมันก็เห็นชัดเจนตรงๆอยู่แล้วอะยิ่งหามาให้แล้วเขาก็ได้ได้มากกว่าด้วยนะเพียงแต่ว่าความรับผิดชอบอย่างว่าเจ้าของเรือ ตัวกับตันเรือก็ต้องเหนื่อยกว่าได้เยอะกว่าก็ถูกต้องพวกผมแค่หาคนมาเอาส่วนนิดส่วนหน่อยแบ่งหารสองกับพี่พานุโอเคแล้ว
และนั่นก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะคะที่เราได้พูดคุยกับพี่ปุ๋ยปริญญา ผดุงถิ่นค่ะ ผู้ประกอบการ Bangkok Whale Watching นะคะ